สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับพาพี่น้องมาดูไล่ตั้งแต่โคนต้นเลยนะครับ นี่ฮะ นี่เป็น เมล็ดผักหวานป่านะครับนี่นี่นี่ดูนี่ครับสวยมากเลยครับ เป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ ถ้าลักษณะเล็ก ๆ เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้จะเป็นฝอยๆแบบนี้ แต่พอโตขึ้นมานะฮะจะเป็นตุ่มนี่ฮะเป็นตุ่มคล้ายๆ หัวไม่ขีดนะครับ เป็นผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ดั้งเดิมนะครับ ของแท้เลยนี่เป็นต้นพันธุ์นะครับ พี่น้องสนใจก็ ทักทาย นะฮะกันเข้ามานะครับ พาพี่น้องมาดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่เห็นไหมฮะนี่ นะครับพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ พี่น้องที่สนใจก็ นะฮะ ทักทายนะครับทักทายกันเข้ามานะครับครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำพี่น้องแค่นี้ก่อน อยากได้ก็ทักทายมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ